ออกไปเล่น Trick or Treat วัน Halloween Eve ได้ยินเสียงสยองจากซอมบี้ถกแขนเสื้อเขาขึ้นมา
ระวังตัวดีกว่าพวกเราและไม่ต้องไปทางนั้น เพราะไม่อย่างนั้นเจ้าซอมบี้
จะเอาขนมเราไป ไม่นะ ระวัง เธอได้ยินไหมเสียงน่ากลัวใน Zombie Town ได้ยินไหมเสียงกอบลินหอนในตอนกลางคืน เธอได้ยินไหมเสียงน่ากลัวใน Zombie Town จะหันไปทางไหน ก็ตกใจ ได้ยินว่าลูกอมอร่อย มีมากมายที่นี่ได้ยิน